เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่ห้าสิบสี่ ห่างออกไปไม่ไกล หมิงถานหมอบอยู่บนหลังม้า เป็นตายร้ายดีอย่างไร ก็ไม่สามารถนั่งให้ตัวตรงได้ ซ้ำยังคอยออดอ้อนเจียงซีที่ยืนอยู่ข้างกายเป็นระยะระยะ ทีแรกเจียงสี่ยังหนักแน่น ไม่สะทกสะท้าน แต่ถูกอ้อนไปได้สักพัก สุดท้ายเขาก็ยอมจูงสายบังเหียน พานางเดินเป็นระยะทางช่วงหนึ่ง หมิงฐานได้คืบจะเอาศอกจนเคยชิน หลังจากได้สมใจหวัง นางก็ให้เจียงซีอุ้มนางนั่งลงบนอาชาพันดี ที่วิ่งได้เร็วราวกับพายุสลาตันของเขา ใช้ข้ออ้างเสียไพเราะว่าทั้งสองขี่ม้าตัวเดียวกัน เขาสามารถสอนนางได้กับมือ ดังนั้นเจียงสี่จึงยอมโอนอ่อนผ่อนตาม เจียงสี่นั้นอยากจะสอนนางขี่ม้าเองกับมือ แต่ว่าหมิงฐานไม่ได้อยากจะเรียนรู้จริงๆ หลังจากรบเร้าจนได้ขึ้นหลังม้าแล้ว นางก็เอนพิงอ้อมกอดของเขาอย่างสบายใจ เอ่ยถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่า สามีขี่ม้าได้เร็วมากเลยใช่หรือไม่ เร็วที่สุดได้ถึงเพียงใดหรือ หากไม่เปลี่ยนม้า อย่างมากก็สี่ร้อยลี้ เร็วถึงเพียงนี้เชียว เช่นนั้นหากสามีมีเวลาว่างเมื่อไร พาอาถานไปขี่ม้าข้างนอกด้วยกันได้หรือไม่ อาถานยังไม่เคยสัมผัสความรู้สึก ยามนั่งควบห่อตะบึงบนหลังม้าเลยเจ้าค่ะ หมิงฐานแหงนหน้าขึ้น มองเขาด้วยความนับถือชื่นชมเล็กน้อย เจียงสี่ขานตอบว่าอืม จากนั้นนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเอ่ยว่า รอให้ผ่านไปสักระยะก็แล้วกัน อีกสองวันข้าติ้งเป่ยอ๋องต้องไปหลิงโจว กลับจากหลิงโจวแล้วจะพาเจ้าไป หลิงโจว หมิงฐานรู้มาว่าหลิงโจวเจริญรุ่งเรืองยิ่ง แต่ก็อยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงมากเช่นกัน อยู่ไกลกว่าชิงโจว เป็นระยะทางกว่าครึ่ง ครั้งนี้สามีจะไปนานเท่าใดหรือ อย่างน้อยก็เดือนกว่า อย่างมากก็สามเดือน นานถึงเพียงนี้เชียว ตั้งแต่แต่งงานกับเจียงสุยมา ถึงแม้เจียงสุยจะออกเดินทางไปสะสางงาน ต่างเมืองอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่เคยไปนานถึงสองสามเดือน จู่ๆพอได้ยินว่าเขาจะจากไปนานเช่นนี้ ในใจของหมิงฐานกลับรู้สึกเศร้าสร้อยเหงาหงอยขึ้นมาอย่างน่าประหลาด พอถึงยามเข้านอนในตอนกลางคืน หมิงฐานกลับพลิกตัวไปมานอนไม่หลับ นางเอาแต่ขยับตัวไปขยับตัวมา เจียงสุยเองจึงพลอยนอนไม่หลับไปด้วยเช่นกัน ทันใดนั้นเขาก็ช้อนร่างนางเข้ามา รวบตัวนางเอาไว้ในอ้อมกอด เอ่ยถามด้วยเสียงแหบต่ำเจือแววง่วงงุนว่า เป็นอันใดไป ครั้งนี้สามีต้องไปหลิงโจว แต่ว่าหลิงโจวไม่เหมือนเหอโจวหรือชิงโจว ได้ยินว่าที่นั่นเจริญคึกคัก ไม่ต่างอันใดกับเมืองหลวงเลย เจียงสุยเอ่ยตอบว่าอืม ครั้นแล้วก็ถามต่อไป อย่างไม่ใคร่ใส่ใจว่า ยังได้ยินมาว่าอย่างไรอีก ยังได้ยิน ได้ยินมาอีกว่า หลิงโจวมีเรือสำราญหนึ่งร้อยแปดสิบลำ เรือสำราญเชื่อมติดกัน ไปกลับมีเรือเล็กคอยรับส่ง หญิงสาวอ่อนหวานแช่มช้อย อวบอิ่มเหมือนอย่างอี้หวน หรือผอมเพรียวอย่างเจ้าเฟยเหยียนก็มีหมด ถือว่าเป็นดินแดนอันน่าหลงไหล ที่ชวนให้คนเคลิบเคลิ้มมัวเมา ราวกับอยู่ในความฝันสมดั่งชื่อนอกจากนั้นสตรีหลิงโจวยังนุ่มนวลอ่อนโยนงดงามเฉิดฉัน ขึ้นชื่อว่ามีสาวงามเยอะแยะมากมาย เมื่อก่อนที่จวนของท่านลุงข้าก็มีอีเหนียงอยู่คนหนึ่ง เป็นคนที่ท่านลุงพากลับมาด้วย เมื่อครั้งเดินทางลงใต้ไปยังหลิงโจว ตอนนั้นนางได้รับความรักความโปรดปรานยิ่ง แต่เพราะร่างกายไม่แข็งแรง จึงจากไปตั้งแต่อายุยังน้อยเมื่อก่อนหมินหมินก็พูดบ่อยๆ ว่าหากอีเหนียงผู้นั้นยังอยู่ เกรงว่านางยังต้องหลีกทางให้ด้วยซ้ำ พระชายาได้ยินมาไม่น้อยจริงๆ หมิงฐานเอ่ยถามเสียงแผ่วเบา ดังนั้นอยู่ๆสามีจะพาหญิงสาวคนหนึ่งกลับมาหรือไม่ อาถานมิได้อิจฉาริษยา ไม่ได้อิจฉาริษยาแน่นอนถ้าหากสามีจะพาหญิงสาวกลับมา ก็ช่วยเขียนจดหมายมาบอกล่วงหน้าได้หรือไม่ อาถานจะได้เตรียมตัวไว้บ้าง เตรียมตัวอันใดกัน เตรียมตัวจะไปรื้อพระพุทธรูปเนื้อทองของอารามหลิงเมียว ที่ไม่รักษาคำมั่นสัญญานะหรือ เจียงสี่มิได้ลืมตาขึ้น เขาเพียงแค่ฟังหมิงฐานพูดเจ้ยแจ้วไปเรื่อยๆ จนกระทั่งนางพูดจบแล้ว เขาถึงค่อยขานรับเบาๆ ด้วยน้ำเสียงเกียจคร้าน หากพระชายาไม่วางใจ อันที่จริงจะไปกับข้าติ้งเป่ยอ่องด้วยก็ได้ ตั้งแต่หมิงฐานเกิดมา ยังไม่เคยออกนอกเมืองหลวงมาก่อนเลย การเดินทางไกลที่สุดของนาง ก็แค่ไปจุดธูปไหว้พระขอพร ที่อารามในแถบชานเมืองของเมืองหลวงเท่านั้น พอจู่ๆเขาเอ่ยขึ้นมาว่าให้ไปหลิงโจวด้วยกัน นางจึงตะลึงอึ้งงันไปเล็กน้อย ให้ข้าไป ข้าจะไปทำอันใด ข้าไปด้วยได้หรือ หมิงฐานมองไปทางเจียงซี นางนิ่งอึ้งไปก่อนเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นก็ค่อยๆได้สติคืนกลับมา ท่าทางเคลือบแคลงสงสัย แต่ต่อมาก็สะกดกลั้นความลิงโลดดีใจ เอาไว้ไม่อยู่ นางกระตุกแขนเสื้อของเจียงซีอย่างหวั่นๆ ขยับเข้าไปใกล้ๆ แล้วเอ่ยถามว่าสามี ท่านพูดจริงหรือ อาถานก็ไปด้วยได้หรือ จะไม่รบกวนการทำงานของสามีหรือ ไม่หรอก แต่ว่าเส้นทางยาวไกล การเดินทางยากลำบาก ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ อาถานไม่กลัวเหนื่อย หมิงฐานตอบกลับอย่างไม่ลังเลใจแม้แต่น้อย ดวงตาก็วาววับเป็นประกายเช่นกัน เจียงสี่มิได้ส่งเสียงตอบ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ แต่ไม่นานนัก เจียงสี่ก็เข้าใจว่าเหตุใดชายาตัวน้อย ผู้ซึ่งแต่ไรมาหากมีพาหนะให้นั่ง ก็จะไม่ยอมเดินเท้า ถึงได้พูดออกมาอย่างหนักแน่นแน่วแน่ ว่าตนเองไม่กลัวเหนื่อย การเดินทางไปหลิงโจวคราวนี้ เดิมทีเจียงสุยคิดจะออกเดินทางจากอุทยานหยงชุนโดยตรง แต่หมิงฐานอยากจะกลับจวนอ๋องก่อนรอบนึง เขาเองก็ตั้งใจจะแวะไปที่คุกศาลต้าลีก่อนออกเดินทางพอดี ดังนั้นจึงเห็นด้วยตามนาง แต่เขาไม่คาดคิดว่าพอตนเองกลับจากคุกศาลต้าลีมาถึงจวน ก็จะเห็นรถม้าจอดเรียงรายอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยตรงประตูข้างของจวนอ๋อง หว่างคิ้วของเขาเต้นตุบๆขึ้นมา เพิ่งจะย้อนนึกถึงรถม้าห้าคันนั้น ตอนนางไปขอพรที่อารามหลิงเหมี่ยวขึ้นมาได้ ของพวกนี้ล้วนเป็นสัมภาระที่พระชายาจะเอาไปด้วยหรือ เขาถาม เรียนท่านอ๋อง ใช่ขอรับ พระชายาบอกว่าสามี วาจาของบ่าวรับใช้ยังพูดไม่ทันจบ หมิงฐานก็พลันร้องเรียกเขาจากบริเวณที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก พร้อมกับยกชายกระโปรงก้าวเดินเข้ามาหาอย่างเร็วรี่ เมื่อเดินมาถึงตรงหน้า หมิงฐานก็คว้าข้อมือของเจียงสุยเอาไว้ ราวกับกำลังโอ้อวดผลงานของตนเอง ดวงตาเปล่งประกายวิบวับ มุมปากยกโค้งขึ้น พลางเอ่ยว่าสามี รีบมาดูสัมภาระที่อาถานเตรียมไว้สิเจ้าคะ นางหันกลับไป สู้ซินจึงรีบยื่นบัญชีรายการสัมภาระเล่มหนาให้เขา อย่างพีนอบพีเทา ข้าสั่งให้คนเขียนบัญชีรายการสัมภาระขึ้นมาเล่มหนึ่งตามลำดับของรถม้า หากระหว่างทางอยากจะหยิบสิ่งใด แค่ตรวจดูทีละอย่างทีละอย่างก็ได้แล้ว สะดวกมากเลยใช่หรือไม่ นางพลิกเปิดไปพลาง เอ่ยพูดไปพลาง คันแรกย่อมต้องเป็นรถม้าที่พวกเรานั่ง หลิงโจวระยะทางยาวไกล อีกทั้งเป็นช่วงอากาศร้อนอบอ้าวพอดี จึงย่อมต้องใช้น้ำแข็งดับร้อน ดังนั้นในรถม้าจึงเตรียมถังสำริดเก็บความเย็นเอาไว้ ตรงม่านรถม้าก็เพิ่มหน้าต่างไม้ไปอีกสามบาน ถ้าหากฝนตกน้ำฝนจะได้ไม่เปียกเข้ามาในรถม้า พอหมิงฐานพูดจบก็ยังจะลากเขาไปยังรถม้าคันแรก สู้ซินเองก็เดินตามเข้าไป เปิดผ้าม่านให้เช่นกัน รถม้าคันนี้กว้างขวางโอ่อ่ายิ่ง ตั่งนุ่มด้านใน สามารถนอนได้สองคน ตรงกลางยังมีโต๊ะที่สามารถวางกระดานหมากได้ ด้านข้างมีกล่องเก็บของหลายช่อง บนตั่งนุ่มก็ปูเบาะนุ่มเอาไว้หลายชั้น เบาะนุ่มชั้นบนสุดยังทำขึ้นจากผ้าไหมเย็น เรียบลื่นเย็นสบาย ยามนั่งอยู่ด้านบนก็ไม่ถึงกับร้อนจนเกินไป นอกจากนั้นยังมีแจกันดอกไม้ และภาพเขียนอักษรตั้งแขวนประดับประดา สรุปได้ว่าหรูหรางดงามวิจิตรบรรจงไปทั่วทุกแห่งหน นอกจากรถม้าคันนี้แล้ว รถม้าที่อยู่ด้านหลังเหล่านั้น ส่วนมากเอาไว้วางหีบใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ของทั้งสอง รวมถึงถ้วยชามอาหารแห้ง เจียงสุยเห็นขบวนรถที่ดูราวกับจะไปรับช่วงปกครอง ดูแลหลิงโจวเช่นนี้ ก็ไม่รู้จะเริ่มโต้แย้งจากตรงไหนไปชั่วขณะ จึงจำต้องมองไปทางรถม้าว่าง คันที่อยู่ด้านหลังสุด พลางเอ่ยถามว่า เอารถม้าว่างไปทำอันใด หลิงโจวเจริญมั่งคั่ง ย่อมต้องมีสิ่งของแปลกพิสดารเป็นธรรมดา อีกอย่างข้ายังต้องเอาของฝากกลับมาไม่น้อย เอารถม้าว่างไปด้วย พอถึงเวลาจะได้ขนกลับมาสะดวกสะดวกอย่างไรเล่า หมิงฐานตอบขึ้น ราวกับเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ถ้าหากขนไม่หมด ตอนกลับเมืองหลวงค่อยหารถมาเพิ่มก็ได้มิใช่หรือ แต่รถม้าที่หามาตอนนั้นกับรถม้าของจวนพวกเราคงจะไม่เหมือนกันแน่นอน ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วขบวนรถม้าขากลับก็จะไม่เป็นระเบียบงดงามน่ามองนะสิเจ้าคะ หว่างคิ้วของเจียงสุยเต้นตุบๆขึ้นมาอีกครั้ง หมิงฐานเอียงศีรษะมองสำรวจ ครั้นเห็นว่าเขามีสีหน้าแปลกๆ นางก็เอ่ยถามอย่างระมัดระวัง สามี รถม้าพวกนี้ถือว่าตัดให้เหลือน้อยแล้วนะเจ้าคะ ยังมากเกินไปอีกหรือ เจียงสุยเชื่อว่านางได้ลดจำนวนให้น้อยลงแล้ว เพราะแค่ไปอารามหลิงเมียว นางยังต้องใช้รถม้าตั้งห้าคัน หลิงโจวเส้นทางยาวไกล นางยังอุตส่าห์สิ้นเปลืองเรี่ยวแรง ลดให้เหลือแค่สิบคัน ดูท่านางคงจะใช้ความคิดไปมากจริงๆ แต่ว่าสัมภาระมากมายถึงเพียงนี้ เขาไม่มีทางปล่อยให้นางเอาไปด้วยทั้งหมดตามใจชอบเช่นนี้ได้จริงๆ เขาเอ่ยอย่างรวบรัดว่า ถ้าหากจะไปกับข้าติ้งเป่ยอ๋อง เอารถม้าไปด้วยได้มากสุดแค่สองคันเท่านั้น สองคัน หมิงฐานเบิกตากว้างแทบถลน ก่อนหน้านี้นางก็คิดไว้ว่าอาจจะต้องลดจำนวนลงอีก แต่นึกไม่ถึงว่าจะต้องลดลงมากเพียงนี้ นี่น้อยเกินไปหน่อยหรือไม่ เจียงสุยไม่หวั่นไหวสั่นคลอน เจ้าตัดสินใจเอาเองก็แล้วกัน เขาดึงมือน้อยๆของหมิงฐานออก ก่อนจะก้าวเท้าเดินเข้าไปในจวน หมิงฐานมองดูแผ่นหลังของเจียงซุย กัดริมฝีปากแน่น กระทืบเท้าเร่าๆเบาๆ อย่างไรนางก็ต้องไปหลิงโจวให้ได้ นางอยู่มานานถึงเพียงนี้แล้ว ยังไม่เคยได้ออกจากเมืองหลวงเลย แต่เมื่อเห็นรถม้าที่จอดเรียงรายเป็นแถวยาว คิ้วงามก็ขมวดแน่น ยากที่จะยอมสละคันใดได้จริงๆ รถม้าคันที่ทั้งสองต้องนั่ง ไม่ว่าอย่างไรก็ตัดออกไม่ได้ กล่องเก็บของหลายช่องในรถม้า พอจะยัดเครื่องประดับศีรษะของนางได้บ้าง แต่สิ่งของอย่างอื่นกลับยัดใส่ไม่ได้เลย เช่นนั้นของต่างๆ อย่างต่างนุ่ม ผ้าห่ม เสื้อผ้า รองเท้าผ้าปัก สำหรับเอาไว้ผลัดเปลี่ยน รวมไปถึงถ้วยชามอาหารแห้ง จะให้ยัดใส่รถม้าคันเดียวได้อย่างไรกัน นางพลิกเปิดบัญชีรายการสัมภาระเล่มหนานั้น ปวดเสียนเวียนเกล้ายิ่ง ความเป็นจริงพิสูจน์ให้เห็นว่าเรื่องราวต่างๆมากมายในใต้หล้านี้มิใช่ว่าไม่มีทางทำได้ไปเสียทีเดียว พอเวลากระชั้นคับขันขึ้น ถึงแม้รถม้าสองคันจะน้อยเกินไป แต่เพื่อให้ได้ออกเดินทางแล้ว สัมภาระที่จำเป็นต้องพกพาไปด้วย ก็สามารถยัดเข้าไปได้ในที่สุดเช้าตรู่วันถัดมา ดวงอาทิตย์ยังไม่ทันขึ้น เจียงสี่ก็พาหมิงฐานและรถม้าสองคัน ที่นางได้ตัดทอนลดจำนวนลงแล้ว เดินทางออกจากจวน การเดินทางไปหลิงโจวคราวนี้ ใช้เส้นทางทางบกเป็นหลัก แน่นอนว่าย่อมไม่อาจพาสาวใช้มาหลายคนได้ สู้ซินกับลี่เออร์ คนหนึ่งสุขุมคนหนึ่งมีไหวพริบ หมิงฐานเองก็ไม่รู้ว่าจะพาใครมาด้วยดีจึงตัดสินใจพาอินอี่มาแทนเสียเลย เดินทางออกไปข้างนอก หากมีคนเป็นวรยุทธ์เพิ่มขึ้นมาอีกคน จะได้ปลอดภัยขึ้นมาอีกหลายส่วน ยามซูจิงหรานมาสมทบกับพวกเขาที่นอกเมือง พอเขาเห็นอินอี่ก็รู้สึกประหลาดใจอยู่พอสมควร แม่นางอิน อินอี่มองไปทางเขาด้วยความฉงนใจ ท่านคือ ซูจิงหรานนิ่งงันไปชั่วครู่ ทันใดนั้นก็หลุดหัวเราะออกมา ไม่ใช่ว่าเขาหลงตนเองแต่อย่างใด ทว่านี่เป็นครั้งแรกจริงๆ ที่มีสตรีเจอหน้าเขาถึงสามครั้งแล้ว แต่ก็ยังจำเขาไม่ได้ ในยามนี้เอง หมิงฐานได้เลิกม่านรถม้าออก เอ่ยทักทายเขาด้วยใบหน้ายิ้มแฉล้ม คุณชายรองสกุลซู ซูจิงหรานรีบประสานมือคารวะ เอ่ยยิ้มยิ้มด้วยเสียงก้องกังวาน คารวะพระชายา คุณชายรองสกุลซูไม่ต้องมากพิธีไป ในที่สุดอินอีก็นึกออก คนผู้นี้ก็คือบุรุษที่พระชายาสั่งให้นางเข้าไปช่วยผู้นั้น ก่อนหน้านี้เคยบังเอิญเจอเขาที่จวนครั้งหนึ่ง นางทักทายพูดคุยตามมารยาทไปสองสามประโยค ทักทายจนเกือบจะเสียไก่ย่างตัวหนึ่งไป ต่อมานางได้พูดถึงเรื่องนี้ตอนไปคารวะพระชายา ตอนนั้นพระชายายังพูดด้วยน้ำเสียงค่อนข้างตลกขบขันว่า ผู้อื่นเขาเป็นถึงบุรุษรูปงามอันดับหนึ่งแห่งเมืองหลวง ไหนเลยจะอยากได้ไก่ย่างของเจ้าจริงๆ เจ้ากังวลจนเกินเหตุไปแล้ว พอคิดถึงตรงนี้ นางก็รีบหลุบหน้าลง เอ่ยตามหมิงฐานว่า คุณชายรองสกุลซู แม่นางอินจำผู้แซ่ซูได้แล้วหรือ อินอีพยักหน้าอย่างซื่อๆ พระชายาบอกว่าท่านเป็นบุรุษรูปงามอันดับหนึ่งแห่งเมืองหลวง ซูจิงหรานหลุดหัวเราะออกมาอีกครั้ง หมิงฐานเองก็คิดไม่ถึงว่าคนซื่อบื้ออย่างอินวีจู่ๆจะพูดประโยคนี้ออกมา จึงรู้สึกกระอักกระอ่วนใจเล็กน้อย แต่ว่าทุกคนในเมืองหลวงต่างก็พูดกันเช่นนี้ทั้งนั้น ไม่ถือว่านางพูดผิดเสียหน่อย กลับเป็นเจียงซุยที่กำลังอ่านตำราพิชัยสงครามอยู่ พลันส่งเสียงออกมาว่า ต้องรีบเร่งเดินทางให้ถึงหมู่บ้านสู้เจิ้นก่อนฟ้าจะมืด หากยังมัวคุยกันอยู่ที่นี่ คืนนี้คงต้องนอนในรถม้าแล้ว พวกเขารีบหุบปากทันที ทุกคนต่างเงียบกริบ ไม่พูดไม่จาตลอดทั้งเส้นทาง แต่ไม่คิดว่าคำพูดไม่เป็นมงคลของเจียงซุยกลับกลายเป็นจริงเสียได้ พอใกล้ยามเยาอากาศซึ่งเดิมทียังแดดจ้าแจ่มใส กลับพลันแปรปรวน พายุพัดโหมสายฝนกระหน่ำปะทะใบหน้าเข้ามา อาชาส่งเสียงร้องฮี กีบเท้าของพวกมันพาให้ดินโคลนสาดกระเซ็น อาชาจึงไม่ยอมเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอีก ท่านอ๋อง ฝนตกหนักเกินไป ไม่สามารถเดินทางต่อได้ขอรับ องครักษ์รับกำสายบังเหียน เอ่ยรายงานขึ้นจากด้านหลัง ข้างหน้ามีศาลาหิน ไปหลบฝนที่นั่นก่อน ซุ้มเสียงของเจียงสี่ราบเรียบยิ่ง เพราะการจัดเตรียมอย่างพิถีพิถันของหมิงฐาน จริงๆแล้ว รถม้าคันที่พวกเขานั่งอยู่ ไม่รู้สึกอันใดเลย เมื่อปิดหน้าต่างลง ด้านในก็ยังคงสุขสบาย เพียงแต่เสียงฝนตกที่ด้านนอก ชวนให้น่าตกใจอยู่บ้างเล็กน้อยสามี พวกเราเดินทางไปถึงเหอโจวไม่ทันใช่หรือไม่ เจียงสี่ยังคงอ่านตำราพิชัยสงครามอยู่เช่นเดิม ได้นอนบนรถม้าสมใจเจ้าแล้ว ฉะไหนจึงกลายเป็นสมใจข้าไปได้เล่า จริงๆแล้วเหอโจวอยู่ติดกับเมืองหลวง หลังออกจากเมืองหลวงมา แค่ข้ามภูเขาเล็กๆสองลูก ก็เข้าสู่เขตแดนของเหอโจวไปแล้ว ปกติหากขี่ม้า เดินทางเพียงลำพัง ใช้เวลาแค่ครึ่งวันเท่านั้น แต่เมื่อต้องรีบเร่งเดินทางด้วยรถม้าสองคัน ความเร็วย่อมเทียบกันไม่ได้เป็นธรรมดา เดิมทีวางแผนไว้ว่าจะไปถึงหมู่บ้านสู้เจิ้นของเหอโจวก่อนตะวันตกดิน แต่เมื่อเจอพายุห่าฝนที่ตกลงมาอย่างกระทันหันเช่นนี้ เกรงว่าคงจะเดินทางไม่ทันเสียแล้ว ตรงเนินเขามีศาลาหินไว้สำหรับให้คนหยุดพักผ่อนอยู่หลังหนึ่ง นอกจากเจียงสุยกับหมิงฐานที่อยู่ในรถม้าแล้ว คนอื่นๆรวมไปถึงซูจิงหรานที่หน้าต่างรถม้าไม่กันฝน ต่างก็เข้าไปหลบข้างในศาลากันทั้งสิ้น กระทั่งฝนหยุดตก ท้องนภาก็มืดลงแล้ว ทีแรกหมิงฐานยังหวังว่าฝนจะหยุดตกโดยเร็ว จะได้รีบเร่งเดินทางต่อไปได้ แต่พอเห็นว่าฟ้าค่อยๆมืดมิดลง ในหัวใจของนางก็ค่อยๆเย็นเยียบขึ้นมาเช่นกัน นางไม่อยากเชื่อเลยว่าวันแรกที่ออกเดินทางก็ต้องประสบพบเจอกับสถานการณ์คับขัน จนต้องพักค้างอ้างแรมกลางป่าไพรรกร้างห่างไกลเช่นนี้ เช่นนั้นคืนนี้ข้าจะไม่ได้กินอาหาร ไม่ได้อาบน้ำ แล้วก็ไม่ได้นอนบนเตียงกว้างๆแล้วใช่หรือไม่ นางเอ่ยถามอย่างอดไม่อยู่ เจียงสุยปิดตำราลง ไม่พูดไม่จาใดๆทั้งสิ้น เดินลงจากรถม้าไปในทันที ทีแรกหมิงฐานคิดจะไล่ถามเขาว่าจะไปที่ใด แต่ว่าเขาเคลื่อนไหวเร็วเกินไป นางยังไม่ทันได้ส่งเสียงออกมา คนก็เดินลงจากรถม้าไปเสียก่อน ในใจของนางรู้สึกน้อยอกน้อยใจขึ้นมา อย่างไม่มีเหตุผล ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าห้ามนำสัมภาระไปด้วย พอนางเตรียมข้าวของมามากเกินไป เขาสั่งให้ลดเหลือสองคัน นางก็ลดเหลือสองคันให้แล้ว แต่ระหว่างทางมานี้ เขาทั้งหาว่าสมใจนางแล้ว ทั้งเอาแต่นิ่งเงียบไม่หือไม่อือ นางน่ารำคาญ จนทำให้เขาไม่อยากจะคุยด้วยแม้แต่ประโยคเดียวใช่หรือไม่ นางทนลำบากไม่ค่อยได้ เลยถามมากไปแค่สองประโยค ขนาดวันแรกเขาก็ทำกับนางเช่นนี้แล้ว ผู้ใดจะรู้ว่ากว่าจะไปถึงหลิงโจว ความผูกพันฉันสามีภรรยา ระหว่างทั้งสองจะยังเหลืออยู่เท่าใดกัน มิสู้พรุ่งนี้นางขอกลับจวนเองดีกว่า จะได้ไม่ต้องสร้างปัญหายุ่งยากให้เขา พอคิดถึงตรงนี้ นางก็พลันเตะรองเท้าผ้าปักเบาๆ เท้าทั้งสองข้างขดไปอยู่บนตั่งนุ่ม มือทั้งสองกอดเข่าเอาไว้ ผ่านไปราวๆหนึ่งเค่อ เจียงสี่ก็เลิกผ้าม่านขึ้น พอเห็นนางอยู่ในสภาพนี้ เขาก็ชะงักไปเล็กน้อย เจ้าทำอันใดอยู่ หมิงฐานเบือนหน้าหนี ไม่อยากจะสนใจเขา เจียงสี่ยื่นมือออกไป จัดวางรองเท้าผ้าปักของนางไว้ด้านล่างตั่งนุ่ม อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ก่อนจะเอ่ยอย่างสงบเยือกเย็นว่า อยากจะกินอาหาร อยากจะอาบน้ำ อยากจะนอนหลับบนเตียงกว้างๆมิใช่หรือ ลงมาสิ ข้าติ้งเป่ยอ๋องจะพาเจ้าไป หมิงฐานนิ่งอึ้งไปชั่วขณะ ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ไปที่ใดกัน ไม่ใช่ว่าไปไม่ทันหรือเจ้าคะ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ